แล้วได้มีการยื่นตัวร่างพรบภาษีส่วนเพิ่มนะคะให้เข้าสู่การพิจารณา และก็มีการรับฟังความคิดเห็นมาตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมปี 2567 นะคะด้วยความที่เราก็รู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้วว่าจำเป็นที่จะต้อง
ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก
มีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มกราคม 2568 นะคะ
ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง
ดังนั้นเหตุผลและความจำเป็นที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกเป็นพรกนั้นดิฉันยังคิดว่า
คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง ถูกขังกลางคลื่นความงมงาย
ไม่ฟังไม่ขึ้นนะคะว่ามันมีความฉุกเฉิน
ยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึง
ทั้งที่ตัวร่างพรบก็เคยมีการพิจารณาออกสู่สาธารณะไปเรียบร้อยแล้วจริงๆควรจะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาไปตามขั้นตอนนะคะแต่ว่า
จนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้า ว ร่างก็เป็นได้แค่บาป
ก็ต้องขอติติ่งในเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
ให้ใจบงการชักนำ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะร่างที่มีการปรากฏก่อนหน้าตอนที่เป็นพรบก็มีความแตกต่างจากตัวร่างพรกที่
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ
ได้มีการ ประกาศลงราชกิจจาไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกัน
พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อ
ในขั้นต่อไปนะคะ
ไม่เข้าใจ
สำหรับการเก็บภาษีส่วนเพิ่ม